สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับจะพามาดูแตงโมลอยฟ้านะครับ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับแบบไม่มีโรงเรือนนะครับปลูกแบบเปิดเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ปลูกเนี่ยก็ แถวนี้ก็มีปัญหาเรื่องแมลงรบกวนพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ แตงโม อายุได้ประมาณยี่สิบวันนะครับ มีปัญหาเรื่องหนอนเจาะลำต้นนะครับแล้วก็เจาะลูกนะครับแล้วก็มีหนอน กินใบนะครับผมก็ทำให้ โรงเรือนแบบเปิดนี่เป็นปัญหาหลักที่ที่เจอกันนะครับแล้วก็ เราก็จะมาใช้ แบบอินทรีย์นะครับเป็นเชื้อนะครับเชื้อบาซิลลัสนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกไว้กินเองเนี่ยเราปลูกข้างๆบ้านเนี่ยเราจะใช้ยา เคมีมันก็จะ กลิ่นฉุนนะครับผมตัวนี้เป็นผลการฉีดที่ที่ผมฉีดได้ประมาณวันที่สี่แล้วนะครับผมผมมาทดลองให้ดูว่าการใช้แบบ สารอินทรีย์นะครับผมที่ที่ปลูกไว้กินเองเนี่ยมัน ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผม จะเป็นเจอแบบลำต้นแบบช้ำๆนะครับจะมีหนาม ไหลเยิ้มออกมานะครับเป็นดำๆนะครับเนี่ยนะครับน้ำดำๆแบบนี้นะครับคือคือหนอนที่ มันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู หนอนตัวเล็กๆนะครับเจาะลำต้นนะครับแล้วก็จะมีหนอน ตัว ตัวใหญ่นะครับอ่าเนี่ยฮะ ไม่รู้เจอไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ นี่คือหนอนนะครับที่ เขาจะมากัดกินใบด้วยนะครับแล้วก็มามีหนอนเล็กมาเจาะลูกนะครับ เจาะลำต้นนะฮะ นี่ครับ คือเชื้อพวกนี้นะครับเขาจะไม่เวลาโดนเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายโดย โดยทันทีนะครับเชื้อพวกนี้เขาจะเข้าไป เขาเรียกว่า ทำลายนะครับระบบ อาหารของหนอนนะครับทำให้เขาจะชะงักการ การการทานนะครับแล้วก็เข้าไปทำลายเนื้อเยื่อในระบบของ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับพวกหนอนเนี่ย นะครับเขาก็จะตายแล้วเขาจะค่อยๆตัวสีดำๆแล้วก็เขาจะมีใย ขาวๆนะครับทำลายแบบชีวภาพนะครับตรงนี้เป็นเชื้อบาซิลลัส บี ที นะครับถ้าเป็นพวกตระกูล เพี้ยนะครับก็จะเป็นบิวเลียนะครับบวกเมทาลิเซียมพวกแมลงปีกแข็งพวกด้วงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถใช้ควบคู่ได้นะครับแล้วก็พาโลไมซินนะครับก็จะเป็น บาซิลลัสประเภทคุมไข่นะครับตัวนี้เป็นสารอินทรีย์นะครับ ฉีดเนี่ยแรกๆเนี่ยอยากให้ฉีด สองครั้งนะครับติดต่อกันเลยนะครับแล้ววันที่สามเนี่ยก็จะเริ่มเห็นหนอนเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวไม่กินอาหารแล้วก็จะเริ่มตัวดำเข้าเหมือนที่ผมเอาให้ดูนะครับจะเริ่มดำแล้วก็ตายไปภายใน สองถึงสาม วันนะครับ สองถึงสาม วันนี้ก็จะเห็นผลละนะครับ วันที่สองก็จะเห็นเขาละเขาจะเริ่มแบบนิ่งๆแล้วนี่คือวันที่สามนะครับเขาก็จะตัวดำแล้วก็ ตายนะครับในทันทีนะครับผมก็ใช้เวลาหน่อยนิดนึงนะครับไม่เหมือนเคมีถ้าเป็นเคมีก็ฉีดแค่ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนี้ก็เห็นผลแล้วนะครับก็เห็นผลแล้วว่า หนอนนั้นตายแต่นี้เราเราปลูกไว้กินเองนะครับเป็น เป็นแบบอินทรีย์นะครับลองลองเอาไปใช้ดูเพราะเชื้อตรงนี้เนี่ยผมทดลองแล้วถ้าปลูกในพื้นที่ที่ไม่เยอะนะครับ ปลูกในพื้นที่ที่ไม่เยอะแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้ก็ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้แต่ถ้าปลูกเยอะๆเราก็อาจจะมีการสลับเอาเคมีเข้ามา ใช้ได้บ้างนะครับผมตัวนี้ผมเองก็จะทดลองนะครับทดลอง ดูใบนะครับใบก็จะเขียวใหญ่ นะครับถ้าสมบูรณ์ก็จะใหญ่แบบนี้ แล้วก็จะทดลองนะครับว่าการปลูกแตงโมแบบ หนึ่งต้น กับสองต้นนะครับแล้วก็ปลูกแบบดินเอาลงดินแบบเอาลงถุงนะครับผม แบบเอาลงถุงเอาไว้หนึ่งกิ่งกับเอาไว้สองกิ่งเอาไว้หนึ่งลูกกับเอาไว้สองลูก ผลเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแตงโมก็เริ่มเริ่มเริ่มติดลูกแล้วแหละแล้วก็ผมเองก็จะเอาไว้แค่ ไม่เกินสองลูกจะลองทดลองดูนะครับหนึ่งลูกกับสองลูกจะเป็นยังไงนะครับก็ ก็รอดูอีกนะครับไม่นานนะครับแล้วก็จะมีเมลอนด้วยเมลอนก็เดี๋ยวกำลังจะเอาลงถุงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งแตงโมแล้วก็ทั้งเมลอนเลยละกันนะครับผมแล้วก็เออคือสารพวกนี้สามารถใช้ได้นะครับ ผลไม้นำเข้านะครับพวก องุ่นพวก แบล็คเบอร์รี่นะครับผมราสเบอร์รี่แล้วก็บลูเบอร์รี่นะครับก็สามารถ ฉีดพวกนี้ได้เพราะว่า พวกนี้ก็จะมีพวกหนอนมากวนเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น แบล็คเบอร์รี่นะครับกำลังจะสุก แล้วก็ลูกดกมากนะครับผมติดช่อเป็นช่อใหญ่เลยนะครับ เป็นช่อใหญ่เลยเป็นทุกกิ่งนะครับติดดอกทุกกิ่ง แล้วก็ดกมากนะฮะ เนี่ยครับ ดกมากนะครับแบล็คเบอร์รี่ตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่ก็มีปัญหาเรื่องเรื่องหนอนมามามารบกวนเหมือนกันนะครับแต่ผมเองก็ใช้เชื้อบาซิลลัสนั่นแหละ บี ที นี่แหละฉีดนะครับก็ ก็หมดปัญหานะครับถึงจะเป็น หนอนเจาะลำต้นนะครับก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่เหมือนกัน ตัวนี้เป็น ราสเบอร์รี่นะครับลูกสีแดงเป็นผลไม้นำเข้านะครับผม ก็กำลังติดผลนะครับ กำลังติดผล นี่ครับ กำลังติดผล ทุกกิ่งครับเป็นทุกกิ่ง ก็สามารถฉีดได้ร่วมกันเลยหรือจะเป็น ประเภท อ๋อบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่ก็ เป็นผลไม้นะครับนำเข้าเหมือนกันเป็น จากสวิตนะครับผมก็ ฉีดได้นะครับฉีดได้แต่ใส่เคมีเนี่ยเขาห้ามใส่เลยนะครับใส่ไม่ได้เพราะว่าเขา ปลูกเนี่ยก็ปลูกยากแล้วนะครับดินก็ต้องเป็นกรดนะครับ พี เอช ประมาณห้า ปุ๋ยเคมีนี่คือใส่ไม่ได้เลยใส่ได้ก็คือชีวภาพหรือ ฉีดบำรุงก็จะเป็นชีวภาพเขาจะมีปัญหาเรื่องหนอนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรรบกวน เพราะว่าผมจะจะฉีดนะครับฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับ ผสม ผสมน้ำส้มควันไม้เข้าไปด้วยนะครับผมแรกๆถ้าเจอถ้าเจอระบาดถ้าเจอหนอนถ้าเจอเพี้ยเนี่ยก็ ก็ฉีดไปเลยนะครับ สองวันติดกันแล้วก็ เว้นระยะนะครับสามวันฉีดครั้งห้าวันฉีดครั้งเจ็ดวันฉีดครั้งก็ดูอาการตามอาการที่ที่เขาระบาดแล้วกันถ้าถ้าลงเยอะก็ค่อยฉีดถี่หน่อยนะครับผมแต่แต่ถามว่าคุมได้ไหมคุมอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้ดีนะครับผมแต่ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วก็ปริมาณที่ใช้ก็สูงด้วยนะครับก็ลองเฉลี่ยกับเคมีร่วมกันแต่เราใช้เรา กินเองในบ้านก็ เอาอินทรีย์ดีกว่านะครับผมเพราะเราปลูกไม่เยอะนะครับปลูกทดลองส่วนที่สวนใหญ่ก็ใครปลูกเยอะปลูกอะไรก็ค่อยปรับเคมีเข้ามาใช้ด้วยอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมลองลองใช้ดูก่อนเพราะผมทดลองแล้วเชื้อบาซิลลัสเนี่ยถือว่าคุมหนอนคุมเพลี้ยคุมแมลงได้ดีในส่วนนี้ที่ปลูกไม่เยอะนะครับปลูกไม่เยอะก็ลองหาซื้อมาใช้ตาม อินเทอร์เน็ตดูนะครับราคาก็ไม่แพงประมาณห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมก็ประมาณ ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผมอัตราการใช้ก็ประมาณสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับสิบกรัมถึงยี่สิบกรัม ก็ ฉีด ได้ทุกพืชครับ ป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยได้ดีนะครับลองหาใช้กันดูเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องแตงโมเมลอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่า ผลที่ปลูกอินทรีย์นะครับผม ควบคุมแบบไม่ใช่โรงเรือนนะครับผมจะเป็นยังไงลูกใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ